ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับกับผมอีกเช่นเคยครับช่องสั่ง Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่ายทรูมูฟนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับและทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเผื่อการ คิดหักเงินย้อนหลังนะครับ หากพร้อมแล้วนะครับไปรับชมเน็ตทรูมูฟตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับ เน็ตทรูมูฟตัวที่หนึ่งกดดอกจันเก้า สามห้าดอกจัน แปดสี่แปดห้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกนะครับระยะการใช้งานนานสามสิบวันนะครับเน็ตตัวที่สอง เน็ตตัวที่สองกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน สี่สี่สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานนานสามสิบวันนะครับเน็ตตัวที่สาม เน็ตตัวที่สามกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจัน สี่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 เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วห้ากิกระยะการใช้งาน นานเจ็ดวันนะครับ เน็ตตัวที่สี่นะครับ เน็ตตัวที่สี่กดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน สองดอกจันสามสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับเน็ตตัวที่ห้านะครับ เน็ตตัวที่ห้ากดดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน สามแปดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานสามสิบวันนะครับเน็ตตัวที่หกนะครับ เน็ตตัวที่หกกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจัน เก้าศูนย์ เจ็ดหกสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานสามสิบวันนะครับเน็ตตัวที่เจ็ดนะครับตัวสุดท้ายนะครับ เน็ตตัวที่เจ็ดกดดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจัน เจ็ดสอง แปดศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานก็นานเจ็ดวันนะครับก็ครบไปทั้งเจ็ดตัวเจ็ดรหัสแล้วครับก็ลองกดสมัครกันดูให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเพื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่สามารถใช้งานได้นะครับ ส่วน ใครที่กดได้ก็ ยินดีด้วยครับส่วนคนที่กดไม่ได้ก็โปรดติดตามคลิปครั้งต่อไปนะครับ